สวัสดีครับ วันนี้เรามารู้จักตัวแท่นชาร์จแบตเตอรี่ สิบแปด โวลต์ DC สิบแปด SE กันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวชาร์จแบตเตอรี่อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งก็สามารถชาร์จแบตของ MAKITA ได้ตั้งแต่ เจ็ดจุดสอง จนถึง สิบแปด โวลต์ ความต่างกันในรุ่น DC สิบแปด SE นี่ก็คือ หนึ่ง แหล่งจ่ายในส่วนของไฟนะครับ ตัวนี้จะเป็นแหล่งจ่ายมาจากไฟ DC ไม่ว่าจะเป็นไฟ DC สิบสอง โวลต์หรือ ยี่สิบสี่ โวลต์ก็สามารถใส่กับอะแดปเตอร์ตัวนี้ได้นะครับ ซึ่งในลักษณะการใช้งานใช้อะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ ต่อเข้ากับข้อต่อของรถยนต์ที่เป็นที่จุดบุหรี่ไม่ว่าจะเป็นรถปิกอัพหรือว่ารถหกล้อตรงนี้ครับก็สามารถต่อเข้าได้นะครับ เสียบเข้าไปนะครับผมตอนนี้ก็ตอนนี้เราเสียบและสถานะการทำงานก็คือพร้อมชาร์จปกติทุกอย่าง หลังจากนั้นเราก็ทดสอบการชาร์จนะครับ ใช้แบตเตอรี่ สิบแปด โวลต์รุ่นนี้เสียบเข้าไปนะครับ สถานะการชาร์จก็เห็นว่าตอนนี้กำลังชาร์จอยู่นะครับ อันนี้เป็นแบตที่ค่อนข้างที่จะเต็มแล้วสถานะก็จะเปลี่ยนเร็วหน่อยนะครับ เมื่อแบตเต็มก็สถานะก็จะเป็นลักษณะสีเขียวนะครับอันนี้ก็ถือว่าเต็มแล้ว ในเรื่องการใช้งานนะครับในกรณีที่เราชาร์จเนี่ยอย่างแบตตัว สิบแปด โวลต์ ห้า แอมป์เนี่ยก็จะชาร์จประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงเต็ม มาดูในเรื่องของข้อควรระวังนิดนึงนะครับ ในขณะที่เราทำงาน จะเห็นว่าสถานะตรงนี้นะครับ มันจะบอกข้อกำหนดในการใช้งานอยู่ อันนี้ในขณะที่เราชาร์จเนี่ยไม่ไม่ควรเหยียบคันเร่งนะครับ ตัวแรกเลย ตัวที่สองเนี่ยควรชาร์จในอุณหภูมิที่ไม่เกิน ห้าสิบ องศาเซลเซียส ตัวสุดท้ายเลยนี่ก็คือในขณะที่เราทำการชาร์จนะครับ เราไม่ควรที่จะขับรถยนต์นะครับนะครับ จากข้อกำหนดเขาสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ